สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota นะครับนี่ครับ Toyota Vigo Prerunner นะฮะติดตั้งโอ้โหสองอย่างเลยมาดูกันนี้ว่าคันนี้ตั้งอะไรนะครับ สิ่งแรกเราเห็นนะก้มเข้าไปนะฮะ เห็นกันโคลง Balance arm นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สีแดง สั่งพิเศษโดยเฉพาะ สำหรับที่ลูกค้าที่ต้องการความพิเศษนะฮะนี่ฮะสั่งเป็นสีแดง Balance arm แบบนี้เลยนะครับ ติดตั้งตรงรุ่นนะฮะไม่ดัดแปลงนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ งานสวยๆจาก Balance arm ครับ JS1 นะครับ พร้อมกับติดตั้งโช้คปรับระดับนะครับ นี่ฮะจาก Profender ปรับ 4 step นะฮะ ปุ่มปรับ 4 step อยู่ด้านในนะครับ เราจะเห็นเลยนะฮะว่าปุ่มปรับ 4 step อยู่ตรงนี้นะให้เวลาเรา adjust นะครับ ความนิ่มนวลนะครับ ความหนึบตรงนี้ได้เลย 4 step นะครับ มีบวกลบเห็นไหมฮะเครื่องหมายบวกลบ ให้เราปรับได้เลยนะครับ ตัวนี้ฮะ ด้านบนก็จะเป็นยางหุ้มนะครับ หนึบหนึบแน่น ๆ นะครับสำหรับ Vigo ตัวนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโช้คปรับระดับนะครับ จาก Profender รุ่นปรับ 4 นะฮะกระบอกเหลือง ตัวนี้ให้ความหนึบและแน่นนะครับ นิ่มนวลในตัวเลยนะครับ แกน 18 นะครับ ลูกสูบ 35 นะครับ กระบอก 57 พร้อมกับนี่ครับเข้าโค้งเพิ่มความมั่นใจด้วย กันโคลงรุ่นใหม่ Balance arm นะครับ อันนี้สั่งพิเศษเป็นสีแดงเลยนะครับ ตรงรุ่นไม่ดัดแปลงนะฮะ งานสวยๆแบบนี้นะฮะ หล่อด้วยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะครับ หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ